สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพอกับบ่าวลอนคนโคราชที่เก่า ทีมงานอยู่ในน้ำระบอกระบอนมาเดี๋ยวจะหื้อปลาจังหน่อยครับผมฟันใหม่ออก ฟันบอกต้นตะครบกะบอกขามเทศ เทศเบิดมือเลย
แม่ผึ้งหลวงตัวนี้วะ
อืม
ฮะ
แม่ผึ้งหลวง
แม่เพิงหลวง
อืม แม่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเลาะต้นไม้ใหญ่เลาะนี่แหละตรงนี้แท้ๆเลาะเนี่ยอยู่บ่ไกลดอกเนี่ยนั่นนั่นนั่น
เออเออไม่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 
อู้ แม่ผงหลวงยังหลายเลย
เป็นนี่เดีย
เป็นฝูงมันบินมันบินขึ้นอยู่นี่
ดูเบิ้งมันบินไปไส
นี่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 เบิ่ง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 บินกันนั่น โอ้ยอยู่เลาะนี่เท่อยู่เลาะนี่เท่
ต้นจานบ่ ต้นจานบ่
ต้องอยู่เลาะนี่ละ อู้บินแต่คือพื้ไปเลยเนี่ย
เป็นนี่เดียกูเขาใกล้ตามไก่ขี้เลยเนาะ
ต้องอยู่เลาะนี่แหละ
เนี่ยมันเมามันเมาขี้ตุ่มเหรอ
เอาจุดต้มเส้นห้าง
เออ โอ้ยอยากเนาะ
เนี่ยไง
แม่เด็กจ่อยด้วยไหม
แม่บินไป เมื่อว่าต้นพืชก็ต้นจานนี่แหละ
เออปีสองลองแค่นี้แหละ แต่ว่ามันมันบินขึ้นนาพี่ไหม
บ่เผ็ดเลย
เมียมันหลายเกินไงเนาะ
อืม
แต่ว่าเมียมันหน่อยกับว่าหนาห่วงเนาะแม่นป่ะ
อืม
เมียมันระบึนระวันพูด
นี่ถึงมาหลาย เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ไปมึงมกไว้เดี๋ยวนี้เราสิตาพูดก่อน
มันขึ้นมาได้ พันโพด
อยากมาเหรอ
คลองบ่คือคลองนั้นเอ๊ะอื้ออื้ออื้อมันจับ อย่างน้อยๆกับหูว่ามีปากกระสูบไงดามเพราะว่าจับได้หรอกไง
เออ
จานโตน่ะ
ตอนนี้เปียกมันอยู่ลงยังไงวะ
ทำนี่ก็พอละมั้งเนาะ
เนี่ย
ไม่ดาม
ว้า
แล้วแต่แล้ว
นี่ก็พอละ เออ มันก็อยู่ละนี่ ฟันคนเดียว ฟันหลายคนแบบมีดรุดใส่กัน
อืม
เอาไปฟันเหรอ
เนื้อขามาฟังเนี่ยต้นพักเกษตร ว่าอยู่ต้นมะขามเทศ
จัดไป เต็มคลองพอดีเลยบาทนี่มือ บอกแล้วจะหือขันเดียวเลี้ยงวัน
อุ้ย
เอาไปเอายังกิ้งไม่ลงอีก ว่าซาบฟันหลวงยังไปหักลงอีก นี่เท่ไอรีนเท่ขึ้นฟังเลยน่ะ ขึ้นป้าพ่อมน่ะ
ป่ามันก็ตายแต่ว่าหนี
ยังไงก็ตายไอ้ดามเพราะยายมองอ่ะ ป้า ไม่ต้องย่านตายแน่ๆไม่กี่ขวบเปลี่ยนกับขวบห้ามเลย อ่ะ เป็นยังดอกวันที่เอากิ่งไม้คืนบ่ได้ว่าวันป่าหาป่าเลยวันเอากิ่งไม้ได้เลย
เอาเหี้ยพี่วินน่ะไอ้
เฮ้พ่อใหญ่วินน่ะไกเอ้ยอยู่ในกระแตงมอไซค์พ่วงง่ายเนี่ย
ดังหน่อย แหพี่
ว่าแต่ปากกระเทียนกระโดดห้ากินหัวมึงเลย พูดอะเสียงแม่พึ่งหลวงบินปั่นมอไซค์เลย บึ้งมาทีเดียวเลย ไอ้ดามยังยานเนาะเห็นเมียหลาย
ตายมึง โอ้ย ฉันได้วานแล้วกูล้มเหรอ
เนี่ยต่างไงดาม เงี้ยคือพื้นในเครื่องฟังตัวใหญ่บ่ไอ้ดำ
โอ้ตัวกูจับได้เหรอ
โอ้มอโลเลยนะ รุ่นใต้ๆเกือบโลเลยนี่
อืม
นั่นแหละที่ลงหัวมีตัวนึงอะ ยังอะ ปลาอะไร
สวยเลย
ฮะ ปลาอะไร โอ้ มันบ่กัดหัวเจ้าเส้นกัน
ได้ปลาถูกคนกูนะ
พื้นกับบ่เท่าไหร่นี่หวะพื้น
เป็นอย่างดีเลยวะ
ฮะ
เป็นอย่างดีเลยวะ
ระยะกลางมะขามเทศหรือเปล่า สายย่อก็จังงั้นนี้ อู้ปากขาวกระโดดดีแต่ว่าไกล
เอา
ครับหน่อย
นั่น
เดี๋ยวสิลองวันใส่ทั้งนี้ไปก่อน นี่วะ
โอ้ขามเฉย
บ่ครับ
เนี่ย ไม่ตั้งขึ้นเลย
บ่ครับ
ไอ้บวกปลา แม่นบอกไก่ ต่อปลาดาไม่อย่างเดียวไม่ได้ เรามาหว่านปลา มีคนเนี่ยเอาตัวใหญ่แท้แล้วมือ เอาเลยปลาขาวเด้
ปลายังเหรอ
อ ปลาทูคิดดัง
แห้งระบ่น้ำ
เห็นแล้ว เบาไก่ตอก ตัวยังไงเลยนะ
เฮ้ย
แล้วดินปักปักหางฟาดดินปักวะอยู่
มันก็พ้นน้ำมันก็เด่นเป้ามาทั้งนี้เหมือนกัน เพราะว่าอายุว่าหางป่าหยังมันก็ดีดแห้งเถอะ
หางปลาเบาไก่ครับ
เนี่ย
ติดปะ
ว่าพื้นมันเปลี่ยนแล้วมันบ่เท่าไรแล้วกัน ป่าก็บ่ค่อยบอนพร้อมเด้บัดทีนี้ น้ำมันน้อยอ่ะ
ถือแล้วถือแล้วตัวนึงนะ
ฮะ
ถือแล้วตัวนึง
คือยังเสียงยังห้องเมื่อกี้นี่ ฮะ
ยิง
ฮะ
ยิง
ห้องยังบ่แหวกหามันเลย ห้องแห้งทำไม คนที่ตกอยู่ อ่านั่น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 
ออกแหได้วะออกได้วะ
บอกว่ามันจะเข้ามา
บ่ มันตื่นได้ดามตื่นเฮดามเลย
มันจะเข้ามา
ล่วงนอกข้างใน
ทางไหน
งอ
มาเลยทางไหน มันตื่นเจ้าเลยเมื่อกี้เนี่ย ไปทางไหน ลบไปทางไหน
เดี๋ยวตกป่า มันบ่มีหมองยืนนี่นะ เบื่ออย่างเดียวบ่มีหมองยืน ร้อน เบื่อหมองเดียวบ่มีหมองยืน
มันยืนไม่ได้ ถ้ามันอยู่ฟังพุ่นกับหูว่ามีฟังพุ่นตัวหนึงแม่นปะ
อืม
น้ำลาได้ไง ด่างเขากันไว้ระยะบ่บ่เกินกันเนาะ น้องฟัง นี่ไปทางไหน มันก็บ่อยากบนพร้อมนะ แม่นไหมล่ะ ปลาแกงเก็บด้วยกันได้ปลากำกับ
อืมเป็นหัวเลย
แต่ว่าเขากากด่างแล้วมันก็ขึ้นอยู่นะเนาะ อุ้ย สายลุยปลาสายหมอกไหม เดี๋ยวมาเห็นเหนียวกระตุกใหญ่เลยเนาะ
อะไรก็ไม่ไม่เลยเฮ้ มักไม่ดีเด่น
งมบ่ บ้านเราบ่คืนนี่งมเลยเนาะ
ก็นั่นแหละไม่เนี่ย
อืมอีนี้สังเกตเบิ่งป่าหูเลย บ้านเราบ้านเราบ่มีดุงมีดิ่งเลย ปลาสูบก็กระโดดบ่แพะก็บ่ติด ตอนกั้นด่างจับได้ซื่อๆ ท่านนี่งมเลยไหมจุดูร โอเคนะ ให้สายหมอกให้สายลุยนะ ต้องงมต้องงมขี้ตมมันดีนะ แม่นบ่ ลองเบิ่งดูดิ ลองลองเบิ่ง ป่านนี้มันลงเหลือจากแม่จากยัง แม่นบ่ล่ะ
อืม
ฟ้าไปตีผึ่งนี่ โอ้โหบุดามึงเดี๋ยวมึงตกอีกบุดาว้ายบุดา ร่อนเขาถั่วเฮ้ยสี่ตัวบุดา
อืม
โดดเอ้ยยังโดดล้ม บุดาหัวบุดาสี่ตัวบุดา เลี้ยวขึ้นไปเห็นพอดี
อืม
เอ้ยโดดล้ม ตรงหัวพ่อแหละต้นท่อนนั่นน่ะ
นี่
เอาพวกเขาเขาโดดล้มนะ
อืม
มันโดดอะไรอยู่นี่
สี่สี่คนบุดา ยังดิน ยังดิน
ยักษ์บุรุปลายัง
ยังแรงวะ
ปลาขาวหน่อย ปลากระสูบ
เออเจ๊กตัว
สองตัว
นั่นนะ อันนี้ก็ปลา อันนี้ก็ปลา
ไม่เห็นจักคนเดียว
โอ้ยจะเห็นเด้อมันหนามืดเบิดพี่ๆเราจะไปแงนไร
สามตัว
ไหน ในเขาเลย
โอ้ยผมสร้างเนี่ยผมยืนไม่
โอ้ย
นี่สามตัวเลยเป็นไง
ได้ดิ
ขอบเปลี่ยนผู้ดีเลยแต่ว่าเมื่อกี้นี้ตัวเห็นบ่
เออตัวปลา แม่ กระโดดเนาะ
โอ้ไม่เห็นหลังกัน ตรงนี้นะโล่งโถ เห็นแต่ว่าป่าตะเพียนไง
อีตัวนี้โดดโดดที่นี่อีตัวนี้ตัวที่ว่าโดดที่หลังนี่มันโดดที่เนี่ย
อืม
มันที่เขามาไหน
ปลาขาวกับบ่ถือคน ไม่ได้แต่งฝันนี้หลายๆตัวปลาหนึ่งเลย
นี่ว่าที่ไหน มึงว่าไม่ถึงที่
หน้าแปลกเนาะ ปลาขาวก็บ่ถือกัน
ยังยกเข้าปากก็คือ
ใบกล้วยวะ ใบไผ่นั่นใบกล้วย
ไม่ได้เป็น
อ่า ยังอ่ะ
ปลา
อ๋อก็ใส่เสียไว้ เห็นอยู่อย่างวึ้งวึ้งวึ้งดีทุก
ต้อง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 
ละ ตอมกู ยักมาตอมยัง มันเป็นน้ำด้วย เฮ้ยด่ะ
นี่ไว้จับมัน มันกระโดดหินอยู่ได้หรอ
อืม ย้อนมันกระโดดให้เห็นเลย มันไปหลบทางไหน อืมเปียกแน่เนาะ มันไปหลบมุมตรงไหนวะป่าตัวนี้
มันกินไปคนนี้มันกินได้หรอ
ไปเอา
เป็นไปไม่ได้หรอกเงี้ยเป็นโค้งไป
โอ้ย กลางไหลสำ
ไปทางไหน
มันเปิดเป๊กอยู่
ฮะ เป็นไปเป็นไป
ยืนยืนไม่ได้
มันก็น่า
ตั้งใจดิมึงตาม
ฮะ
ตั้งใจได้ยืนไม่ได้วะ
งานเดียว บินไปได้เลยดิ น้องใส่ต้นตะขบเพิ่งกัน เป็นยังไงวะ หาเอ้ยมาบินต่ำหัวกันเนาะ นี่มาอย่างเตี้ยเตี้ยมาอย่างมวยใส่กันเนาะพึ่งหลวงไหม ไม่อย่างต้นหากันเนาะ งมหามันนี่แหละแล้วเมื่อกี้เจ้าบ่ได้บ้านแถวนี้นะ
วางแล้ว
วันห้าววันห้าวบ่ได้ดอก
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ต้องวานงมเอาจั่งสิได้
แห้งอยู่เนาะ ถึงอันนี้ก็ไม่จมด้วย
ว่าจะเต็มเดินแล้วเนี่ย เข้าไปดุงไป มันตกจะอย่างปลา
อืมตกอยู่แกงป่าแต่ว่าตัวมัน อยู่ไส
จับ
มันมีตะเพียนใหญ่อยู่เด้กระโดด ไปไหน
แต่ว่าตัวมันบ่เห็น อืมถึงไหน
นี่ไหน
บ่อนดิ
บัว มันขอเผากัน
เดี๋ยว
เนี่ยมันเสียเลยนะพี่ดามันเสียถึงนะ
ลอง สาวๆเบิ่งหน่อยนะ
ไม่หรอกตาไปใส่กันละ
ลองเรียกฟังเบิ่งดูเขาฟังในป่า
ดีนะบรุษออกตัวนึง
ฟังนี่ มันไปมุดใต้กิ่งไม้บ่ฟัง
ฮะ
มันไปมุดใต้ปลายไม้มันบ่ มึงดู
ยัง
เนี่ย
ยังมาเข้าจักคนดอก
บ่ว่าป่า
มันดิ่งบ่ได้เนี่ยยังยัง
ที่ดินเนี่ย
เอ๊ะน้ำ
เฮ้ย ไปทางไหนเว้ยป่าตัวนี้
เสียงเขาฉันมันไปไหน สายมองเขาก็
แจ๊บตายมองตายปืนไหม เปลี่ยนป่าก็โอ้ยมีแต่รุ่นรักไซโลพุ่นเนาะ เนาะฟัง
นี่ยังยังดี
ฮะ
ลูกแง่ปานนี้มันไปใส่กด
อืม ออกได้ไงวะ ไปทางใดอยู่บ่ไอ้ด่างเลาะด่าง
ปลาตะเพียนตัวนั้นก็เลยหายแล้วล่ะ
อืมตัวโดดนั่นนะ ลงไปไง ตื่น วันแมนสามทั่วอาทิตย์เลย